ร์นจ๋าวันนี้ลาซาด้า11 11ครับความพิเศษแบบเซลล์สุดยิ่งใหญ่อลังการหนึ่งปีเลยเป็นไงบ้างครับ
อา ก็อย่างที่ทุกคนทราบนะคะ Lazada 11 11 เนี่ยมันเป็นเซลล์ที่ลดกระหน่ำที่สุดแล้วในรอบปีก็อยากชวนทุกคนมาช็อปกันเยอะๆค่ะแล้วก็มาร่วมงานตรงนี้ได้นะคะที่ลานพาร์คพารากอนค่ะก็มีบูธกิจกรรมมากมายเลยแล้วก็เก็บสแตมป์สะสมได้ทั้งคูปองส่วนลดได้ทั้ง LazBonus ที่ลดสูงสุดถึง 10,000 บาทค่ะก็ตั้งนาฬิกาปลุกนะทุกคนกดของ Add to Cart แล้วก็เตรียมจ่ายตังค์กันให้พร้อมค่ะใบพร้อมมาก
อยากมีโค้ดพิเศษสำหรับเฟิร์นด้วย
ของใบก็มีโค้ดพิเศษค่ะใบเฟิร์น11
อ่า
11 แล้วก็โค้ด CODE นะคะทุกคนใช้เป็นส่วนลดกันได้ค่ะ
จ้ะ ปกติ item อะไรที่เราชอบแบบเลื่อนกดดูในลาซาด้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ช่วงนี้อินกับ LazBeauty ของ Lazada มากค่ะถ้าทุกคนเคยเข้าไปจะเห็นว่าเขามีแบบเทรนด์สวยต้องลองนะให้สาวๆอย่างเราแบบมีแรงบันดาลใจในการแต่งหน้าแต่งตัวทำผมเยอะแยะไปหมดเลยก็ไปดูใน LazBeauty กันได้ค่ะไม่ว่าจะแบบชอบ item ทำผมแต่งหน้าแต่งตัวเนาะสาวๆน่าจะชอบค่ะ
ครับฝากหน่อยครับ11 11 ลาซาด้าครับ
ค่ะก็เซลล์ใหญ่ส่งท้ายปีของ Lazada อย่างงี้ก็พลาดไม่ได้นะคะทุกคนก็ Add to cart แล้วช็อปเลยนะคะทุกคน
เฟิร์น ล่าสุดเพิ่งกลับจากสิงคโปร์มา
ล่าสุด
ใช่ใช่
อ่า
ไปทำอะไร
ค่ะ
ไปทำ
ไปทำงานใช่ค่ะ
ไปเป็นคู่
เป็น
ไปเป็นทีมเลยดีกว่าค่ะ2 ทีมฝั่งนายด้วยแล้วก็ฝั่งเฟิร์นด้วย
อ๋อ เออคือเป็นแบบลูกค้าที่แบบดีอะไรประมาณนี้
ไม่ค่ะก็คือไปถ่ายงานให้ที่นู่นแหละค่ะใช่
ไปถ่ายงานอ๋อ เออ
3วันค่ะ3วัน
3 วันทำงานจริงกี่วันคะเฟิร์น
และ
ทำงานวันกว่าๆค่ะใช่แต่ว่าเราเฟิร์นไปก็ค่ำแล้วของวันแรกแล้วไปอีกวันหนึ่งก็ทำงานค้างคืนหนึ่งแล้วก็กลับมาเลย
อันนี้เป็นงานคู่ล่าสุดที่เราไปต่างประเทศด้วยกันใช่ไหมคะ
มีงานคู่แล้ว
ใช่ค่ะใช่ล่าสุด
เป็นไงคะพอไปทำงานคู่ที่ต่างประเทศ
สนุกนะเหมือนว่าเราก็แบบไม่ค่อยมีเวลาเนาะทั้งคู่การได้ทำงานด้วยกันแล้วได้ไปต่างประเทศด้วยกันด้วยมันเลยยิ่งแบบเออได้ใช้เวลา
ได้มีโอกาสไปเที่ยวนอกเหนือจากทำงานเสร็จไหมคะหรือว่ายังไง
เที่ยวอะไร
ไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวเลยค่ะก็แค่นั่งทานข้าวอะไรอย่างงี้กันมากกว่าเพราะเวลามันก็กระชั้นแต่จริงๆแค่นี้ก็ happy แล้วค่ะทั้ง2ทีมเลย
ทริปนี้มีงอนมีอะไรกันด้วย
ไม่ได้งอนเขา
เห็นเขาบอกว่านายงอนเรา
<chuckles>
เออ
ยังไงคะ
อันนี้ยังไงเธอจ๋า
อันนั้นมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ของเวทีของกิ้นเขาคอนเสิร์ตจริงๆเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ขี้งอนขนาดนั้นนะมีแต่คนไปแซวเขาว่าแบบเขาขี้งอนจริงๆเขาไม่ได้ขี้งอนขนาดนั้นค่ะแต่มีบ้างแค่ไม่ชอบให้ไปเที่ยวต่างประเทศนาน
อ๋อเขาไม่เขาเราไม่ชวนเขาไปด้วยหรือเปล่าเขาเลยงอน
ๆเขาทำงานตัวเขาก็ถ่ายละครอยู่ทุกวันเหมือนกันอะไรเงี้ยจริงๆมันไม่ได้งอนจริงหรอกค่ะมันเป็นสคริปต์อะไรเงี้ยใช่เป็นทางมุก
เป็นอ๋อ
เขาเป็นคนขี้งอนไหมเฟิร์น
ไม่ค่อยค่ะไม่ค่อย
แต่ล่าสุดที่เห็นลงรูปคู่ไม่ใช่ว่างอนเองง้อเองใช่ไหม
ไม่ <laughs> เขาก็อยู่เขาก็ชวนถ่ายเซลฟีจริงๆเราก็จะถ่ายรูปเล่นเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เซตนี้เขาลง
เออ
แล้วทริปนี้จะได้เห็นรูปหวานๆออกมาไหมจ๊ะ
ก็ที่เขาลงอะค่ะ
มีจะมีอีกไหมมีเซตไหม
จะมี
ของเราที่ไม่ยัง
ของเราเหรอของเราเดี๋ยวดูก่อนค่ะถ้าลงงานได้ครบแล้วก็อาจจะลงรูปเล่น
แฟนๆก็ค่อนข้างใจฟูเพราะว่าหลังๆไม่ค่อยเห็นรูป
หลายคนแบบเออเขา ไม่เออรูปคู่กันเท่าไหร่
เออแต่หลังๆนี้คือต้องบอกว่าช่วงนี้หนูเปิดละคร2เรื่องแล้วแล้วก็ของเขาด้วยอะมันก็เลยช่วงนี้เวลาเจอกันค่อนข้างน้อยมากค่ะแต่ไปทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยก็จะมีโอกาสได้เห็นรูปคู่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ที่จริงมีคงมีถ่ายอะไรไว้ค่อนข้างเยอะไหมเฟิร์นคู่ของเรา
หลังๆก็ไม่เยอะแล้วค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอเราทำงานเยอะอะเนาะตอนนี้มีโอกาสได้ทำงานด้วยกันก็เลยเนี่ยได้เห็นรูปได้เห็นอะไรใช่
หลังจากนี้จะมีทริปอีกไหมคะเฟิร์น
อยากมีค่ะแต่ว่ามันก็ด้วยแบบคิวมัน แน่นทั้งคู่เลยจริงๆค่ะ
งานแบบงานในแบบนี้ความหวานลดลงไหมคะเฟิร์น
งานเรา
ก็ส่วนใหญ่เป็นโทรคุยค่ะใช่ก็โทรคุยกันตลอด
หรือเป็นเพราะว่าเราไม่ค่อยลงรูปคู่เขาเขาเลยงอนเราเขาก็เลยลงเองเพราะทริปสิงคโปร์ก็ยังไม่เห็นรูปเราลงนะ
เดี๋ยวลงมันยังมีงานค้างอยู่แต่ว่าเขาไม่ได้งอนเดี๋ยวเขาก็หาว่าแบบบอกว่าเขางอน
เออ
นะ
เขาไม่ได้งอนเขาไม่งอนเขาไม่เคยงอนหรอกค่ะ
เขาไม่งอนแต่เรางอนไหม
เราก็มีบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้คือด้วยความที่เราเข้าใจกันเป็นเพื่อนกันมาก่อนด้วยแหละมันก็จะค่อนข้างเข้าใจกันว่าอ๋อนี่ทำงานเป็นอย่างงี้คุยกันแล้วก็มีอะไรเราก็สื่อสารกันตรงๆทุกอย่างอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ค่อยแบบมางอนง้ออะไรกัน
นะ อ่ะ
ช่วงนี้ก็คือยังงานแน่นกันอยู่ทั้งคู่
อ่ะอย่าง
แน่นขึ้นด้วยค่ะมันก็เลยแบบต่างคนต่างพอมันละครมันเปิดอะเนาะมันก็จะแบบหาจังหวะไปไหนมาไหนด้วยกันยากหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แต่อย่างเฟิร์นก็งานอีเวนต์ค่อนข้างลงวันนี้ก็ไปต่ออะไร
แล้ว
ใช่วันนี้ไปต่ออีกงานหนึ่ง
เยอะประมาณแบบกี่ตัวแล้วตอนนี้เฟิร์น
เท่าเดิมประมาณเดิมแหละค่ะใช่
แล้วงานติดต่อ
งานคู่ก็มีติดต่อมาเรื่อยๆค่ะ
ของงานยังไงบ้างอะในการรับ
เออเรื่อง
จริงๆเราสองคนมีผู้จัดการทั้งคู่เนาะที่คอยดูเรื่อง scope งานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่จริงๆอะไรเราอยากทำทุกงานอะค่ะทั้งสองคน <chuckles> ถ้าเกิดว่าแบบคิวได้หรืออะไรลงตัวเราก็รับหมดค่ะ
โอเคเนาะโอเคขอบคุณเฟิร์นครับขอบคุณครับพี่ถ่ายรูปหน่อยนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ ตามไปไหมตอนเย็นเงียบเลยนะแหม